ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pai zepeto กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เลยนะทุกคนปายก็จะมาทำการฉลอง 8,000 sub นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางช่อง Pai zepeto นะคะ ก็ได้ครบ 8,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปายก็เลยจะมาทำคลิป ส่งของขวัญ FC กันนะคะ ทุกคนที่ติดตามปายใน ZEPETO เนาะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยแบบตอนครบ 10,000 sub เนี่ยอยากจะได้ของขวัญจากปายบ้างเลยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวปายก็จะขึ้นช่องทางการติดตามปายใน ZEPETO ให้ด้านบนเลยนะคะ ปกติเนี่ยเวลาปายจะให้ทุกคนติดตามใช่ไหมปายก็จะเขียนว่า ZEPETO ID ปาย pai.zepeto ด้านซ้ายมือข้างบนเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็น ID ของปายนะคะ ถ้าสมมติว่าถึง 10,000 sub เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวปายก็จะสุ่มนะคะ สุ่มแจก ของรางวัลกันนะคะทุกคนซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ 8,000 sub เนี่ยปายก็จะมาสุ่มนะคะ หรือเรียกง่ายว่าจะไปเซอร์ไพรส์แฟนคลับใน ZEPETO กันนะคะทุกคนด้วยการส่งของขวัญไปนะคะ ก็ดูนะคะว่าพฤติกรรมของแฟนคลับของปายเนี่ยจะตกใจหรือเปล่านะคะก็ก่อนไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ปายด้วยนะคะเพิ่มใจจนกว่าจะครบ 9,000 sub นะคะแล้วก็ให้เดินหน้าไปถึง 10,000 sub ไวๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะก็เดี๋ยวปายก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวปายนะคะก็จะแบบว่าดูก่อนนะว่ามี FC คนไหนหรือเปล่านะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้ปายเนาะปายจะได้ส่งคืนไปอะไรอย่างนี้นะคะ นี่มาแล้วนะคะ ทุกคนนี่คนแรกเลยใช่ไหมเดี๋ยวดูแชทแป๊บหนึ่งนะคะ ใช่นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวปายก็จะแบบว่าทำการส่งของไปให้น้องนะคะ ทุกคน เอาชุดไหนดีชุดไหนดี ไม่รู้น้องอยากได้อันไหนเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวส่งอันนี้ไปแล้วกันเนาะ ขอบคุณสำหรับ การติดตาม ใน YouTube นะคะ แล้วก็ ติดตามใน ZEPETO ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราส่งไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวแบบว่าต้องรอน้องเขาอ่านดูนะคะ ก็แบบว่าอยากจะรู้ว่าถ้าแบบว่าแบบทุกคนที่ปายสุ่มส่งไปให้เนี่ยจะแบบตื่นเต้นหรือเปล่านะคะ ก็แบบว่าถ้าคนไหนนะคะที่เป็นผู้โชคดีที่ปายส่งไปให้ในวันนี้นะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะว่าของที่ปายส่งไปเนี่ยชอบกันหรือเปล่านะคะ คลิปก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย